สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองว่านดอกบัว ใบคล้ายใบบัวบก ดอกคล้ายดอกบัวหลวง หัวคล้ายหัวบัวบก ดอกเล็กเท่านิ้วก้อย ต้นเป็นหนาม กินแก้ช้ำภายใน แก้โรคหอบหืดเป็นยาอายุวัฒนะด้วย ตำบดละลายน้ำผึ้งหรือน้ำสุราก็ได้รับประทานดีนักแล มันเหมือนมันจะรู้จักแต่มันก็ไม่ใช่เนาะ คือดูลักษณะแล้วว่าถ้าใครอยู่ในวงการสมุนไพรอะมัน ตอนแรกนึกว่าเป็นหัวบัวบกโคก ดอกเล็กเท่านิ้วก้อยดอกเหมือนดอกบัวหลวง ใครคิดว่าต้นนี้เป็นต้นอะไรในปัจจุบันคะ พอ พอดูออกไหม จากคำอธิบายแบบนี้มันจะเป็นต้นอะไรได้บ้าง ยังไงก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามานะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าต้นนี้มัน มันยังต้องมีมาจนถึงปัจจุบันนะเพียงแต่มันจะเป็นต้นไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์เข้ามากันว่ามีความเห็นยังไงกับไม้ต้นนี้มันจะเป็นต้นอะไรได้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ